กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าจะเป็นลาวไทย และก็ต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนลอีกคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดก็อยู่ที่ถนนพระรามสองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวลดกำลังมุ่งหน้าไปเอาของพี่น้องเนาะ บ่าวลดกำลังมุ่งหน้าไปเอาของนะพี่น้องเนาะ อยู่แถวแถวอ่า พุทธบูชาเนาะ สามเก้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดกะกำลังจะเลี้ยวซ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเข้าถนน พุทธบูชาเนาะ บ่าวลดก็จะมุ่งหน้าไป พุทธบูชาซอยสามสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยพี่น้อง กะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาให้ กำลังใจบ่าวลดเนาะ สู้ต่อไปพี่น้องเนาะ คนทำ YouTube เขาจะฮู้ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กว่าจะผ่านอิหยังไปได้ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะถนนเมืองไทยยอมรับว่า งามอีหลีพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวลดเนาะไปไสมาไสก็สะดวกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากบ่ได้อยากเปรียบเทียบกับบ้านเจ้าของเองพี่น้องมันบ่ดีหรอกการเปรียบเทียบเนาะ แต่ว่าความรู้สึกของบ่าวลดว่าเออมันมัน คือมันเจริญน่ะเนาะ ไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยพี่น้อง อ่าถนนเส้นนี้พี่น้อง โค้งหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวก็โค้งเดี๋ยวก็โค้งเนาะพี่น้องเนาะโค้งหลายบ่มีหยังดอกเก็บแล้วคำว่าโค้งหลายซื่อๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สะดวกอะพี่น้องค่อยๆไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาบรรยากาศ มาฝากประมาณนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวลดกำลังมุ่งหน้าไปเอาของอยู่ที่ ซอยพุทธบูชา สามสิบเก้าพี่น้องเนาะ ไปเอาป้ายเนาะพี่น้องเนาะเฒ่าแก่เพิ่นให้ไปเอาป้าย ไปพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่าวลดว่าผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบ โค้งหลายคือว่าล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็โค้งเดี๋ยวก็โค้งเนาะ ถ้าถามว่าไกลบ่อืม มันก็บ่ไกลดอกผมว่าบ่าวลดว่า เพราะว่ามันแค่ทางมันโค้งแค่นั้นเองเนาะ โค้งซ้ายโค้งขวา ก็บ่ไกลแต่ว่าถือว่า มันก็สะดวกในการเดินทางเนาะบ่ว่าจะไปไสมาไสก็สะดวกเนาะเอาง่ายๆพี่น้องเนาะ ถนนนี่มีสี่เลนเนาะพี่น้องเนาะ รถหลายขนาดพี่น้องเนาะ เอ่อแถวนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่า ท่าข้ามบ่พี่น้องแถวนี้เนาะ คันคันบ่าวลดจำบ่ผิด เอิ้นว่าถนนท่าข้ามเนาะพี่น้องแม่นบ่แต่ว่าจะมีจะเป็นแยกแยก ตรงแยกสามเก้าน่ะ เอิ้นว่าถนนท่าข้ามเนาะพี่น้องเนาะ ชมกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดก็กำลังผ่าน หน้าวัดเนาะ พุทธบูชาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขากลับบ่าวลดก็จะได้ มาแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่าวลด ไปเอางานก่อนพี่น้องเนาะไปตามบ่าวลดมาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดก็ได้ขึ้นของเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่าวลดก็จะได้เดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลดอยู่แถวบางแคพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลดจะพา แวะถ่าย รูปปั้น พระอาจารย์มั่นเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องตามบ่าวลดมาเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดก็อยู่อ่าทางเข้าวัด พุทธบูชาเนาะ อันนี้เป็น ประตูทางเข้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวลดก็บ่ได้เลาะทั่วพี่น้อง บ่าวลดก็ได้ ถ่ายประตูทางเข้ากับอ่า พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตบ่พี่น้องถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง อ่าเมื่อกี้นี่ตรงสี่แยกสามสิบเก้าเนาะพุทธบูชาพุทธบูชา สามเก้าพี่น้องเกือบแมนรถชนกันพี่น้อง เพราะว่า อ่ารถมอไซค์เนาะฝ่าไฟแดงมาพี่น้องดีนะรถเก๋งอ่ะ เบรกทันพี่น้อง มันสั่นนะเห็นจ้าๆเลยพี่น้องเนาะ ไปใส่มาใส่กะคอยไปคอยมาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลดก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลดเนาะพี่น้อง